สัมผัสจาก Total Effect บางทีก็ทำให้ผู้หญิงเราแทบไม่เชื่อหูตัวเอง
เคยคิดว่าครีมอะไรก็เหมือนกันนะคะ แต่พอได้แลก Total Effect มาใช้เนี่ย แทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยค่ะ เพราะว่านานมากแล้ว ที่ไม่ได้ยินคนข้างตัวเนี่ยเขาทักว่า เออ เราหน้าดูเด็กขึ้นนะ เวลาคนที่ไม่เคยชมเรา พอเปิดปากชมปุ๊บ มันมันปลื้มอะค่ะ
แล้วสัมผัสจาก Total Effect จะทำให้คุณทึ่งค่ะ
Total Effects ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
เด็กๆควรได้รับอาหารที่เพียงพอในแต่ละวัน
ให้ดื่มนมอีกแก้วแล้วกัน
ขอแนะนำ Alacta เอ็น เอฟ สูตรใหม่ ที่ช่วยเติมสารอาหารที่มีประโยชน์พร้อมด้วย ดี เอช เอ และไฟเบอร์ให้เขา Alacta เอ็น เอฟ สูตรใหม่ ร้อยความมั่นใจ เติมเต็มความต้องการ
ไม่อยากซ่อมบ้านเลือกปูนเสือสูตรใหม่ที่พัฒนาโมเลกุลให้มีพลังยึดเกาะเพิ่มมากขึ้น บ้านคุณจึงแกร่งทนไม่แตกร้าว ปูนเสือสูตรใหม่เพิ่มพลังยึดเกาะ
สวัสดีจ้าสาวๆแหมทำเป็นเข้มนะจ๊ะ Body Three in One Extra
เข้มลงตัว
ทำเป็นเข้ม
ใหม่เบอร์ดี้ three in one Extra
three in one
งานแข่งเรือนี่ต้องอึดกันจริงๆครับ เสื้อกองนี้นี่ซักไงให้ขาวครับเนี่ย
ใช้ผงซักฟอกเยอะๆหน่อยอะค่ะ
พิสูจน์พลังอึดของหนึ่งช้อนนี้ดู
อยู่ตู้สุดท้ายนะคะเนี่ย
ขาวไหมครับพวกเรา โอโม่ Plus Active Crystal ใหม่
ช้อนเดียว
จนชิ้นสุดท้าย
คุ้มสุดๆ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาขวดปั๊มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ยิ่งสวยยิ่งคุ้มสุด ชิงโชคทองและรางวัลอื่นๆ รวม สอง ล้านกว่าบาท ถึง ยี่สิบ มกราคมศกหน้า มิสทีนไวท์สปาขวดปั๊ม
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ช่อง สาม ขอเชิญชมศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลก ชมการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ เอ บี ซี โอ รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของเดวิดนครหลวงโปรโมชั่น กับมาวินแทมโปส อดีตแชมป์พาบ้า และการชกอุ่นเครื่องของวีรพลนครหลวงโปรโมชั่น ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราว ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางแค วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ เริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป
ทิชชู่หมด แวะบิ๊กซีแป๊บหนึ่ง
ท่านแม่บ้านที่ชอบเพลินจนลืมสามีและลูกกรุณาหามาด้านหลังด้วย
มาแป๊บเดียวคงไม่ได้ เพราะช็อปที่บิ๊กซีความสุขมีให้คุณเสมอ
ตื้อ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 
ฮัลโหล อ่ะของเธอ
ต้องโค้กสิ
สวัสดีเมืองไทย แขกฝรั่งสู่ที่สู่ที่เขายังชื่นชมของดีประเพณีของไทย ฝึกฝนฝึกฝนกันเอาไว้ อยู่ที่เมืองไทย ใครๆก็พูดสวัสดี ลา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 นี่เมืองไทย สวัสดีกันไว้ ยกมือไหว้สวัสดี
แลคตาซอยผสมงาดำ แคลเซียมสูง สูงด้วยวิตามิน บี และ ดี สูงด้วยวิตามิน อี และธาตุเหล็ก อร่อยเต็มเต็มๆกล่อง ใหม่แลคตาซอยผสมงาดำ แลคตาซอย
สวัสดีค่ะ หญิงอยู่ในแพ็ค Essence Fresh and Soft ค่ะ หญิงนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ใช้ Essence Fresh and Soft แล้วนุ่มๆ ลองใช้ดูสิคะ
Essence Fresh and Soft.
อย่าละเลยสัญญาณอันตราย สัญญาณอันตรายของโรคเหงือกละเลยไม่ได้ พาโรดอนแท็กซ์พิสูจน์แล้วว่าช่วยป้องกันสาเหตุหนึ่งของโรคเหงือก พาโรดอนแท็กซ์
ฉันไม่สบาย
ไปเล่นกับพวกพี่แม็กกันดีกว่า
เด็กวัยกำลังโตให้รับประทานสกอตเพื่อร่างกายที่แข็งแรง สกอตมีส่วนผสมของน้ำมันตับปลา วิตามิน A D และแคลเซียม สกอตสำหรับเด็กในวัยเจริญเติบโต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ อีซูซุบริษัทคอมพานีไลน์นำคอนเสิร์ตดีๆ ก่อนบ่ายคลายเครียดสัญจรมาให้ชมฟรีกันถึงที่ นำโดยเป็ดเชิญยิ้ม และขุนพลตลกทั่วฟ้าเมืองไทย มาสร้างสรรค์เสียงหัวเราะขยับต่อมฮากันถึงที่ วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน บริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้ดูฟรีอีกแล้วจ้า
พ่อเป็ดเชิญยิ้มกำลังจะมา
เคี่ยวกระดูกหมูจนได้รสชาติเข้มข้นของน้ำต้มกระดูกหมู นี่คือความอร่อยที่เราเก็บไว้ให้คุณทุกหยด คนอหมูก้อนหัวใจของซุป
ที่ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรยอมรับแล้วว่า Head and Shoulders สามารถขจัดรังแคได้เหนือกว่าด้วยพลังสระเพียงหนึ่ง Head and Shoulders พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองไม่ได้ผลคืนเงินให้สองเท่าวันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ขอบคุณครับไม่มาจริงกันมาก่อน
ใครก็มีพลังเทอร์โบได้ จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ
เพื่อความสะอาดเนี้ยบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาดไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาวทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจานสูตรไหนก็ไร้สาร
สวัสดีจ้าสาวๆแหมทำเป็นเข้มนะจ๊ะ Body ทรี in วัน Extra อืม เข้มลงตัว
จำเป็นเข้ม
ใหม่เบอร์ดี้ three in one Extra
three in one
เคี่ยวกระดูกหมูจนได้รสชาติเข้มข้นของน้ำต้มกระดูกหมู นี่คือความอร่อยที่เราเก็บไว้ให้คุณทุกหยด คนอหมูก้อนหัวใจของซุป
เกิดอะไรขึ้นกับฟิล์มเมื่อกินเพสโต้รสสาหร่ายญี่ปุ่น โดนสาหร่ายเข้าไปเต็มๆ เทสโต้รสสาหร่ายญี่ปุ่นและรสยำสาหร่าย
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมสาวๆเขาถึงใส่โอนามิกัน สวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสองแล้วค่ะ
สามสิบกว่า
สี่สิบสองแล้วค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองถึงเวลาแล้วที่จะต้องใส่โอนามิ
สาวๆนี่เป็นรูปร่างดีตั้งแต่มีลูกมารูปร่างก็เปลี่ยนไป
พออายุมากขึ้นนะคะการเผาผลาญมันก็น้อยลงรู้สึกว่ามันเพลอะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มีแต่คนถามว่าไปเข้าคอร์สลดมาเท่าไหร่หรอแต่จริงๆเนี่ยเราใช้แค่โอนามิเองค่ะ
ด่วนโทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีปลอกกระชับต้นแขนต้นขาและ ซี บี ซี Hot Gel and Cool Gel รวมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทพิเศษแพ็คคู่เลือกรับโอนามิ Nano Slimming Belt มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่
แล้วคุณล่ะคะถึงเวลาโอนามิหรือยัง
เพื่อความสะอาดเนี้ยบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาดไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาวทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจานสูตรไหนก็ไร้สาร
มีปัญหาเรื่องคราบซักยากเหรอคะสบายมากค่ะเพราะว่าใช้พลังซัก หล่อล่ำอุ้ยไม่ใช่ค่ะปาวินวอชค่ะ
พลังเอนไซม์ในสูตรเดียวคลีนขจัดคราบหมดจดพร้อมลดกลิ่นอับ
ต้องปาวินวอช
ใหม่สูตร liquid ที่คุณต้องลอง
ถ้าครีมลดเลือนริ้วรอยที่เคยใช้ทำให้คุณผิดหวัง ปิดฉากเพื่อพบนวัตกรรมใหม่ครีม Pond's Age Miracle ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำจนรู้สึกได้ใน เจ็ด วัน ก่อนใช้เพียงเปรียบเทียบริ้วรอยก่อนใช้และหลังใช้ โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียก Pond's เพื่อรับฟรีครีม Pond's Age Miracle แล้วเปิดรับมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณจริงๆ ถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้
มีปัญหาเรื่องคราบซักยากเหรอคะสบายมากค่ะเพราะว่าใช้พลังซัก หล่อล่ำอุ้ยไม่ใช่ค่ะปาวินวอชค่ะ
พลังเอนไซม์ในสูตรเดียวคลีนขจัดคราบหมดจดพร้อมลดกลิ่นอับ
ต้องปาวินวอช
ใหม่สูตร liquid ที่คุณต้องลอง
ฉันไม่สบาย
ไปเล่นกับพวกพี่แม็กกันดีกว่า
เด็กวัยกำลังโตให้รับประทานสกอตเพื่อร่างกายที่แข็งแรงสกอตมีส่วนผสมของน้ำมันตับปลาวิตามิน A D และแคลเซียมสกอตสำหรับเด็กในวัยเจริญเติบโตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพื่อความสะอาดเนี้ยบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาดไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาวทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจานสูตรไหนก็ไร้สาร
แค่ฝันเดียวเท่านั้นเพื่อฝันแม้จะเหนื่อยเพียงใดย้ำกับตัวเองสู้ไป
ไม่มีฝันไหนไกลเกินใจเรา
อร่อยง่าย สาม ขั้นตอนกับซุปดี หนึ่ง. เทซุปดีให้หมดซองในน้ำหนึ่งลิตร สอง. ปรุงรสตามใจชอบ สาม. ได้แกงจืดแสนอร่อย ซุปดีทำจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆ
เมื่อฉันเผยสิ่งดีๆในตัว ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ช้อปปิ้ง
ฉันจุดเสน่ห์ในตัวเองได้ทุกที่ ไม่ใช่แค่ในครัว
ฉันมองเห็นสายรุ้ง ไม่ใช่แค่สายฝน
แพนทีนโฉมใหม่ล่าสุด ให้ผมดูสุขภาพดี เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
แย่แล้วคืนนี้ต้องไปงานเลี้ยง จะชุดหน้าผมก็ไม่มีปัญหา แต่คงไม่สวยแน่ถ้าผิวแบบนี้ ทั้งรอยแผลสีผิว เพียงคุณมี B Square B Square Body Magic สเปรย์รองพื้นปรับสีผิวให้เนียนสวย เพียงแค่สเปรย์แล้วลูบไล้ ประสิทธิภาพของส่วนผสม ช่วยปกปิดร่องรอย ให้สีผิวกลมกลืนอย่างเป็นธรรมชาติ กันน้ำเหงื่อและรังสี ยู วี สวยได้ทันใจด้วยชุดผิวสวย B Square B Square Body Magic สเปรย์รองพื้นเลือกได้ สาม เฉดสี B Square See Through Sun Protection สเปรย์กันแดดเนื้อบางใสไม่ทิ้งคราบขาว B Square Moisture มูสวิตามิน E ซึมซาบเร็ว B Square ทั้งชุด สาม ชิ้นปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท พิเศษโทรมาตอนนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น พร้อมกระเป๋าพกพามูลค่า สองร้อย บาท อย่ารอช้าที่จะมีผิวสวยทันใจคุณ เพียงโทรมาที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง
เปิดโลกใหม่ของการล้างจาน หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใหม่สไลด์สตรอเบอรี่อย่างเนี้ยต้องลอง